สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Natura Cafe นั่นเองนะคะ เปิดตอน 10 โมงค่ะทุกคน
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเดินเข้าไปค่ะ แต่ตรงนี้เขาเขียนป้ายว่าระวังผึ้งหลวงด้วยนะคะ เข้าไปกันเลย ด้านในเป็นธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้เต็มเลยค่ะทุกคน
จะถึงข้างในไหมคะเนี่ย วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ธรรมชาติดี ร่มรื่นเลยค่ะ
ข้างในคือลึกมากนะคะทุกคนคือแบบทางยาวมากตั้งแต่เมื่อกี้มาจนถึงตรงนี้นะคะ
ขออย่าให้ฝนตกแล้วกันเนาะ
คือยาวมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นู่นเลยนะคะ
เข้ามาลึกมาก
ใครอยากมาหาที่เที่ยวใกล้กรุงเทพนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ภูมิใจการ์เด้นพระราม2
นี่เป็นโซนร้านอาหารในสวน
ค่ะ ตรงนั้นนะคะ จะเป็นส่วนของร้านอาหารนะคะ ทางขวามือตรงนู้นนะคะ
เดี๋ยวเราเดินต่อเข้าไปในคาเฟ่กันค่ะ
เปิดโซนใหม่นะคะ โซนคาเฟ่ สวยดีค่ะทุกคน ภายในบริเวณคาเฟ่ก็มีที่นั่งเยอะเลยหญิงลงไปถ่ายตรงริมน้ำนะคะ ตามน้องสองคนเข้าไปสั่งเค้กกันค่ะ มาสั่งเค้กกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น pick up นะคะ ดูสิเค้กอะไรน่าทานมาก นี่ค่ะ เมนูเนาะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำ Mango Passion กันนะคะ
คนขายเขาแนะนำนะคะว่า Mango Passion เนี่ยสดชื่น
อร่อยสดชื่น
ว้าว อร่อยจริงเหรอคะเนี่ยอร่อยเหมือนหน้าตาเลยเนาะ หมายถึงหน้าตาน้ำนะคะ แล้วของน้องหนิงหนิงสั่งน้ำอะไรคะนี่
นี่ค่ะ Sparkling Strawberry นะคะ
Sparkling Strawberry ก็ดูดีเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวลองคนก่อนนะคะ
ค่ะ ที่นี่เขาก็จะ อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ใช้หลอดกระดาษด้วยล่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นไงคะ Sparkling
อร่อยค่ะซ่าเย็นสดชื่นค่ะ
อร่อยเหรอคะอ๋อ แล้วนี่ก็น้องสองคนก็สั่งขนมมานะคะ เป็น ชาเขียวโปะด้วยสตรอเบอรี่อ๋อเค้กมัทฉะ
เป็นเค้กมัทฉะค่ะ
ก็ถูกไหมคะ โอเคค่ะ
อย่าชิมกัน
ลองชิมกันเลยนะ texture ดูนุ่มนะคะ
มัทฉะแน่นๆค่ะทุกคน
เยี่ยมค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Vichy Cafe and Restaurant
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันนะ
Vichy Seafood
ตรงนี้ของทางเดินนะคะ
มาทานข้าว ทุกคน
ด้วยความที่อากาศเมืองไทยเนี่ยร้อนมากนะคะทุกคนอย่าใส่เสื้อแบบหนูมาเลยนะคะ
ร้อนดีนะ
เสื้อหนามา
แดดร้อนมาก ฝนไม่ตกแดดก็ร้อนมากเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันดีกว่าโอ้โหร้านกว้างขวางดีนะคะ บรรยากาศดีนะคะแต่แนะนำให้มาตอนเย็นเนาะ ตอนนี้คือร้อนมาก โอ้เป็นแบบห้อยขาด้วยนะคะเนี่ย ความเก๋ของโต๊ะนะคะ
ห้อยขาค่ะ
น้องหนิงหนิงนะคะ นั่งห้อยขานะคะ
Feels like love. Cupid made a shot.
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย